มันเป็นความสวยที่แบบเหมือนเกิดมาแล้วได้หน้านี้เลย มันใช่ มันเป๊ะมันปัง งานเข้าเยอะมาก สวัสดีค่ะ พลอยค่ะ วันนี้มาทำโปรแกรมเสริมจมูก ปัญหาตอนนี้ก็คือถ่ายรูปแล้วหน้ามันขาดมิติค่ะ
เราก็จะเห็นรอยบุ๋มตรงนี้ได้ชัด ปีกจมูกค่อนข้างกว้าง ปลายจมูกค่อนข้างสั้นแล้วก็ทู่แล้วก็จะมาผ่าตัดแก้ไขด้วยเทคนิค Secret Open เป็นกระดูกอ่อนซี่โครงนะครับ แล้วก็ Mix with ซิลิโคนบริเวณสันจมูกครับ
ทำโปรแกรมแก้จมูกปรับโครงสร้างกับคุณหมอเวียครบ 2 เดือนแล้วค่ะ รู้สึกว่างานเข้าเยอะมาก มันเป็นความสวยที่แบบเหมือนเกิดมาแล้วได้หน้านี้เลย ถ่ายรูปอะไรเงี้ย มันใช่ มันเป๊ะ มันปัง เขาก็จะถามว่าแบบ เฮ้ยไปทำอะไรมาสวยขึ้น แต่ไม่รู้ว่าไปเสริมจมูกมานะ แต่เขาบอกว่าสวยขึ้นเยอะมากๆ อยากบอกต่อคนที่แบบเสริมใหม่หรืออะไรก็ตาม อยากให้มาลองปรึกษาที่นี่ดู เพราะว่าเขาให้คำปรึกษาที่ละเอียดเห็นภาพมากๆ อันนี้คือแบบประทับใจตั้งแต่แบบครั้งแรกที่มาเลยค่ะ